สวัสดีครับ สวัสดีข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและสาระความรู้ต่างๆนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญสองเรื่องมาบอกกล่าวกันนะครับ ให้ติดตามกันเอาไว้นะครับ ก่อน สิ้นเดือนมิถุนายนแล้วก็ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ ส่วนเรื่องแรกก็คือการแจกเงินสวัสดิการถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับ ที่กำลังรอกันว่าจะเข้าครม.ภายในเดือนนี้หรือไม่ ซึ่งในครั้งที่แล้วก็ยังไม่เข้าครม.นะครับ ซึ่งในเดือนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นที่จะสามารถนำเรื่องนี้เข้าครม.ได้หรือไม่นะครับ ตามที่ กระทรวงพม.ได้รับปากกับพี่น้องประชาชนไว้ว่าจะนำเรื่องการแจกเงินสวัสดิการถ้วนหน้า หนึ่งพัน บาทเข้าครม.ภายในเดือนมิถุนายนนี้ให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งอาทิตย์เท่านั้นก็ต้องมารอลุ้นกันว่าจะสามารถนำเข้าครม.ได้ทันที่ตามที่กำหนดไว้หรือไม่นะครับ ซึ่งก็ต้องมารอลุ้นกันและก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ถ้าสมมติว่าสามารถนำเข้าครม.ได้และสามารถผ่านร่างตัวนี้ออกมาได้ ก็จะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนไปอย่างมากนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเข้าครม.แล้วไม่ผ่านหรือว่าไม่สามารถนำเข้าครม.ได้ทันภายในเดือนนี้ ทางกระทรวงพม.จะพิจารณาหรือว่าแจ้งเรื่องให้กับพี่น้องประชาชนได้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราก็มารอการแถลงข่าวจากทางกระทรวงพม.กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องติดตามกันนะครับ ก็คือการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้ว่าภายในไตรมาสที่สามก็คือในเดือนกรกฎาคมสิงหากันยายนนี้จะเปิดให้ประชาชนพี่น้องทั่วไปแล้วก็ทางร้านค้าได้ลงทะเบียนกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ ต้นเดือนหน้าก็จะเป็นเดือนกรกฎาคมแล้ว ซึ่งก็จะเข้าสู่ช่วงกำหนดการลงทะเบียนของพี่น้องประชาชนในไตรมาสที่สามนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็ยังไม่ได้มีการประกาศหรือกำหนดวันออกมาเป็นที่แน่นอนนะครับ ว่าจะให้ลงทะเบียนในช่วงเดือนไหนนะครับ จึงจะเป็นต้องติดตามข่าวสารเกี่ยวกับทางรัฐบาลว่าจะมีการแถลงการออกมาเมื่อไหร่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทะเบียนของทางร้านค้านะครับ ว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนก่อนหรือไม่นะครับ และเงื่อนไขของการลงทะเบียนร้านค้าจะมีอะไรบ้าง เงื่อนไขยังไงก็ต้องรอการแถลงจากทางรัฐบาลออกมาก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หรือว่าการลงทะเบียนของพี่น้องประชาชนนี่จะให้ลงทะเบียนก่อนหรือหลังทางร้านค้า หรือว่าจะให้ลงทะเบียนพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็ต้องรอการแถลงข่าวจากทางรัฐบาล เกี่ยวกับกำหนดการวันเวลาในการลงทะเบียนเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทที่แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าอาจจะต้องมีการแถลงการออกมาในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเงื่อนไขของพี่น้องประชาชนในการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทก็เหมือนเดิมนะครับ คืออายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับ มีรายได้ทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาทนะครับ ไม่รวมพันธบัตรรัฐบาลหรือสลากออมสินสลากธกสนะครับ แล้วก็มีรายได้ทั้งหมด ทั้งปีรวมกันไม่เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนั่นเอง สิ่งที่ทุกคนต้องเตรียมตัวก็คือการรับฟังข่าวสารจากทางรัฐบาลว่าจะประกาศออกมาเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเฉพาะอย่างยิ่งบัตรประชาชนนะครับที่จะใช้ในการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าหมดอายุสูญหายชำรุดนะครับ ก็ให้ไปทำใหม่ไว้แต่เนิ่นๆนะครับ ส่วนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือว่ากลุ่มผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ทางรัฐบาลก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าจะให้ได้ใช้สิทธิ์เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัตรประชาชน ทุกคนต้องได้สิทธิ์นี้อย่างแน่นอนนะครับ โดยจะลงทะเบียนอย่างไรและหน่วยงานไหนจะเป็นคนรับลงทะเบียนเกี่ยวกับกลุ่มผู้ที่มีสมาร์ทโฟนโดยใช้ผ่านบัตรประชาชน อันนี้ทั้งหมดนี้ทั้งมวลนี้นะครับ โดยเฉพาะการลงทะเบียนของทางร้านค้าและก็พี่น้องประชาชนทั่วไป และจะลงทะเบียนทางแอปพลิเคชันทางไหนนะครับ อันนี้ก็ต้องรอการแถลงข่าวจากทางรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อรับฟังความชัดเจนที่แน่นอนนะครับ จากทางรัฐบาลในการลงทะเบียนรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ